คุณจะเชื่อไหม ตำรวจจับผู้หญิงคนนั้นแต่สิ่งที่พระภิกษุกำลังจะสารภาพ จะทำให้ทุกคนช็อกจนไม่อยากละสายตา เธอไม่ใช่ใครอื่น เธอคือภรรยาของเขาเอง ความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้ของวัด เย็นและชื้นจนรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองชัดเจน พระภิกษุหนุ่มนั่งอยู่บนพื้นปูนเย็น มือสั่นเล็กน้อยขณะที่สายตาจับจ้องไปยังประตูวัด เสียงฝีเท้าของตำรวจดังก้องในลานกว้าง หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ผู้หญิงคนนั้นถูกจับกุมด้วยมือของเจ้าหน้าที่ ร่างของเธอสั่นเทาและร้องไห้เสียงเบา เขาลุกขึ้นช้าๆ พยายามก้าวไปหาผู้หญิงนั้น แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัว ความกลัวว่าความลับที่เก็บไว้มานานจะถูกเปิดเผย เสียงฝนและลมปะทะใบไม้รอบๆวัด กลิ่นดินและความชื้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลากำลังหยุด เขามองใกล้ๆและใบหน้าของผู้หญิงนั้นทำให้เขาช็อก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มที่คุ้นเคย หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ความจริงที่ปิดบังมานานผุดขึ้นมาอย่างรุนแรง เสียงตำรวจเรียกให้เธอไป แต่เขาไม่สามารถขยับปากออกคำพูดใดๆ ทุกอย่างรอบตัวเขาเหมือนละลาย ลมพัดแรงจนเสียงฝนดังเหมือนกลอง มือของเขาสัมผัสถึงความว่างเปล่า และเขารู้ว่าผู้หญิงที่ตำรวจจับกุมคือภรรยาของเขา ความรู้สึกผิดและความสับสนท่วมท้น น้ำตาของพระไหลออกมาอย่างเงียบๆ เขายืนอยู่ตรงนั้นกลางฝน กับความลับที่ไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดเผย เสียงคำสั่งของตำรวจดังก้องอยู่ในหัว เขาอยากจะวิ่งไปกอดเธอ แต่ทุกก้าวเหมือนหนักเหมือนมีอะไรดึงรั้ง โลกทั้งโลกดูเหมือนหยุดหมุน และในใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขามองร่างเธอที่กำลังถูกลากออกไป สายตาของเธอจ้องกลับมา และเขาเห็นความเจ็บปวดเดียวกันในดวงตานั้น หัวใจของเขาแตกสลาย แต่คำสารภาพที่เขาเก็บไว้มานานต้องถูกพูด เขาสูดลมหายใจลึก น้ำตาไหลลงแก้ไม่หยุด เสียงฝนเหมือนร้องไห้รวมกับเขา และความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธทำให้โลกของเขาพังทลาย เขายืนอยู่กลางลานวัดฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงฝีเท้าของตำรวจดังใกล้เข้ามา หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่น ทุกความทรงจำที่เขาเก็บซ่อนไว้ล้วนพุ่งเข้ามาในหัว เขานึกถึงวันแรกที่เจอเธอ รอยยิ้มของเธอแววตาอ่อนโยน และเสียงหัวเราะที่ทำให้เขาลืมทุกความเศร้า เขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ตำรวจเรียกให้เขาถอยออก แต่เขาไม่ฟัง มือของเขาสั่นแต่ยังคงพยายามก้าวไปหาเธอ แต่สายตาของเจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและคำเตือน ทุกก้าวเหมือนต้องผ่านสนามรบ ร่างของเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลปริ่มแก้ม และเขาเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนเธอกำลังรอให้เขาพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้อง ความกลัวความเสียใจและความโกรธรวมกันเป็นก้อนใหญ่ เขาอยากจะตะโกนบอกทุกคนให้หยุด แต่เสียงเขาเหมือนถูกฝนกลบหมด ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงสัมผัสของมือเธอ แม้ถูกดึงไปเขายังจับมือเธอไว้ได้ ความอบอุ่นนั้นทำให้เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริงที่โหดร้าย เขาพูดเสียงเบาๆ แต่ทุกคำพูดเหมือนระเบิดในใจ ฉันเป็นสามีของเธอ คำสารภาพนั้นทำให้ตำรวจหยุดชะงัก และโลกรอบตัวเขาเหมือนหยุดหมุน สายตาของเธอเบิกกว้าง น้ำตาไหลมากขึ้น เธอพยายามยิ้มแต่ปากสั่นราวกับพูดไม่ออก เธอยังคงถูกดึงไปแต่สายตายังคงมองเขา เหมือนขอให้เขาไม่ยอมแพ้ เสียงฟ้าร้องดังขึ้น เหมือนประกาศความจริงที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานาน ฝนตกหนักขึ้นทำให้ทุกอย่างชุ่มฉ่ำ แต่เขาไม่สนใจความเปียกปอน เขาเพียงต้องการให้เธอปลอดภัย เขาก้าวออกไปอีกครั้ง จับมือเธอแน่นขึ้น หัวใจของเขาเหมือนจะระเบิดด้วยความเจ็บปวด ตำรวจพยายามดึงเธอออกแต่เขาไม่ยอมปล่อย ความตึงเครียดในลานวัดเพิ่มสูงขึ้นทุกวินาที เสียงฝีเท้าเรียกกำลังเสริมดังขึ้น แต่เขาไม่สนใจ เขาเพียงรู้ว่าถ้าเขายอมเธออาจหายไปตลอดกาล ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นหมอกฝน แต่ภาพใบหน้าของเธอชัดเจนเกินกว่าจะมองข้าม เขาเริ่มสวดมนต์เบาๆ คำสวดของเขาสะท้อนในลานวัด น้ำตาและเสียงฝนผสมกันเป็นบทเพลงแห่งความโศกเศร้า ตำรวจเริ่มลังเล ผู้คนที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่เงียบกริบ ไม่มีใครคาดคิดว่าพระจะพูดความจริงเช่นนี้ สายตาของเธอจับจ้องเขา และในที่สุดเธอก็เริ่มร้องให้เสียงดัง เขาเอ่ยอีกครั้ง เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความกลัวและความรักผสมกัน ฝนยังคงตก และโลกทั้งโลกเหมือนรอคอยการตัดสินใจของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงกว่าครั้งไหนๆ และทุกสายตาที่มองมาทำให้เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเธอ เขาเตรียมพร้อมจะต่อสู้กับทุกอุปสรรค แม้โลกจะโหดร้ายขนาดไหน แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด เขาจะไม่ปล่อยมือของเธอไปง่ายๆ เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอมากขึ้น ฝ่ามือจับมือเธอแน่นกว่าเดิม สายฝนสาดเข้าหน้าทำให้ร่างกายเย็นเฉียบ แต่ความร้อนในหัวใจเขาเดือดดาลเกินกว่าความหนาวจะบดบัง ตำรวจสองนายเข้ามาขวางเขา แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาไม่กลัวความโกรธหรือคำสั่ง เพราะสิ่งเดียวที่เขากลัวคือการเสียเธอไป เขาพูดเสียงดังขึ้น คำพูดนั้นสั่นสะท้านในลานวัด เธอคือภรรยาของฉัน ไม่มีใครสามารถพาเธอไปจากฉันได้ สายตาของผู้หญิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโล่งใจ น้ำตาไหลรินลงแก้ม เหมือนทุกความทรงจำความเจ็บปวดและความรักถูกถ่ายทอดผ่านสายตาเดียว ตำรวจหยุดชะงัก ไม่มีใครรู้จะทำอย่างไรต่อ ความเงียบเข้าปกคลุมลานวัด เพียงเสียงฝนและฟ้าร้องเป็นพยานของเหตุการณ์ ทันใดนั้นเสียงรถตำรวจหลายคันดังขึ้น เจ้าหน้าที่เสริมวิ่งเข้ามาเต็มลาน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะออกมันกอก เขารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรตอนนี้ เธออาจถูกพาไปและชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิม เขาดึงมือเธอและกระชับกอด ร่างของเธอสั่นสะท้านแต่ไม่พยายามหนี น้ำตาและฝนผสมกันชุ่มร่าง แต่ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อใจ เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น เราต้องออกไปด้วยกัน ไม่มีใครทำให้เราแยกจากกันได้ เจ้าหน้าที่เริ่มยกมือชะงัก ผู้คนรอบๆวัดเริ่มจับจ้อง ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความรักและความเสียใจปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงแรงดึงจากเจ้าหน้าที่ มือของเธอถูกดึงออกจากมือเขา หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ความโกรธและความสิ้นหวังพุ่งสูงขึ้น เขาไม่สนใจสิ่งใดอีก ก้าวถอยหลังเล็กน้อย แล้วกระชากมือเธอเข้ามาใกล้ตัว เสียงฝนกระหน่ำหลังคาไม้เหมือนโลกทั้งโลกกำลังระเบิด ทุกสายตาจับจ้องพวกเขา เธอสั่นสะท้านในอ้อมแขนเขา และในที่สุดร่างของเธอหยุดต่อต้าน สายตาของเธอจ้องเข้าในดวงตาเขา และเขาเห็นความรักความกลัวและความหวังรวมอยู่ในนั้น เขาสูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมตัวเอง แต่ความจริงที่เก็บซ่อนไว้มานานทำให้เขาเจ็บปวด เขากระซิบเสียงสั่น ทุกอย่างจะผ่านไป ฉันสัญญาเราจะไม่ถูกแยกจากกันอีก เสียงฟ้าร้องครั้งใหญ่ดังสนั่น เหมือนประกาศความจริงที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฝนสาดเข้าตาทำให้เขาพร่ามัว แต่เขายังคงกอดเธอแน่น ไม่มีใครสามารถพรากเธอไปจากเขาได้อีก ผู้คนรอบๆวัดเริ่มถอยห่าง เจ้าหน้าที่ลังเลไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธความรักและความสิ้นหวัง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน และโลกทั้งใบเหมือนรอคอยการตัดสินใจของเขา เขาก้มลงมองเธอ น้ำตาไหลลงแก้มเธอและเขา เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นพร้อมกัน ฝนยังคงตก แต่ความอบอุ่นในอ้อมแขนเขาทำให้ทุกสิ่งไม่สำคัญอีกต่อไป เขารู้ว่าโลกภายนอกอาจจะโหดร้าย แต่ในตอนนี้ มีเพียงสองคนนี้ที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครสามารถพรากพวกเขาไปได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด และความตึงเครียดในลานวัดยังไม่จบลง ทุกสายตาเฝ้ามอง ทุกฝีเท้าพร้อมจะก้าวเข้ามา แต่หัวใจของเขาแน่วแน่ ความรักและความจริงชนะทุกสิ่ง สายตาของเจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเล แต่เสียงสั่งการดังจากวิทยุทำให้พวกเขาต้องเคลื่อนไหว หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ทุกฝีเท้าที่เข้ามาใกล้เหมือนเป็นภัยร้าย เขายังคงกอดเธอแน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นและความเปราะบางของร่างกายเธอ น้ำตาของเธอเปียกเสื้อคลุมของเขา และเขารับรู้ได้ถึงทุกความเจ็บปวดที่เธอเก็บไว้ เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้น ฟ้าร้องดังสนั่นทำให้โลกเหมือนสั่นสะเทือน สายตาของผู้คนที่ยืนอยู่รอบลานวัดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครรู้ว่าความรักและความเสียใจจะปะทะกันแบบนี้ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่หนึ่งเข้ามาขวางหน้า แต่เขาไม่ถอย เขาก้าวเข้าหาพร้อมดวงตาที่เหมือนประกายไฟ สายตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความรักผสมกัน ทุกคนรู้ทันทีว่าพระองค์นี้จะไม่ยอมปล่อยมือเธอง่ายๆ เขากระซิบเบาๆให้เธอฟัง อย่ากลัวฉันจะพาเธอออกไปเอง เธอพยักหน้าเล็กน้อยน้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจของเขาแทบแตกสลายเมื่อเห็นความหวาดกลัวของเธอ เจ้าหน้าที่ยกมือขึ้นสั่งให้เขาถอย แต่เขาสั่นหัวอย่างหนักแน่น ไม่มีใครสามารถทำให้เขาหยุดได้ เขาจะสู้เพื่อเธอแม้ต้องแลกทุกสิ่ง สายฝนผสมกับน้ำตาทำให้ทุกอย่างพร่าเลือน แต่ในใจของเขาชัดเจนเกินกว่าจะผิดพลาด เขากอดเธอแน่นขึ้น พร้อมจะเผชิญกับทุกความโหดร้ายของโลก และในขณะนั้นเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังก้อง ตำรวจเสริมเข้ามาเต็มลาน แต่เขายังคงมั่นคง ทุกสายตาที่มองมารู้สึกถึงความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบ เขาดึงเธอเข้าใกล้ตัวอีกครั้ง ร่างของเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลเต็มหน้า และเขากระซิบด้วยเสียงสั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของตำรวจดังขึ้น คำสั่งใหม่เข้ามาอย่างฉับพลัน เจ้าหน้าที่หยุดชะงักและมองเขา และในวินาทีนั้นเองเขาเห็นโอกาส เขาก้มลงกดหน้าผากชนกับหน้าผากเธอ ทั้งคู่หายใจรดกัน สายฝนเหมือนถูกแบ่งครึ่งโลกเงียบสงัดรอบตัว และเขารู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างทันที เขาดึงมือเธอวิ่งผ่านลานวัด ทุกก้าวเหมือนโลกสะเทือน ฝนกระหน่ำลงร่างเปียกปอน แต่เขาไม่สนใจความเหน็ดเหนื่อย สิ่งเดียวที่สำคัญคือเธออยู่กับเขา เจ้าหน้าที่พยายามตามแต่เขาเคลื่อนตัวเร็ว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เขารู้ว่าถ้าหยุดตอนนี้ทุกอย่างจะสูญเปล่า แต่ถ้าเขาไปต่อมีเพียงความเสี่ยงและความกลัว เขาพาเธอไปหลบอยู่ในศาลาเล็กกลางวัด ฝนกระหน่ำจนทุกอย่างเปียกชุ่ม แต่ในอ้อมแขนของเขาเธอไม่กลัวอีกแล้ว สายตาของเธอเต็มไปด้วยความไว้วางใจ เขานั่งลงพิงเสาไม้ ยังคงกอดเธอแน่น เสียงหัวใจทั้งคู่เต้นพร้อมกัน ฝนและฟ้าร้องยังคงเป็นพยาน และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบพวกเขา เขามองเธออย่างเจ็บปวด และพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ฉันจะปกป้องเธอ ไม่ว่าใครหรืออะไรจะเข้ามา ในวินาทีนั้นเอง ประตูวัดถูกเปิดแรง เงาของตำรวจปรากฏ และทุกคนรู้ว่าจุดช็อกที่สุดใกล้เข้ามาแล้ว ประตูวัดเปิดแรง เงาของเจ้าหน้าที่ปรากฏชัดเจน สายฝนสาดเข้าตาทำให้ทุกอย่างพร่าเลือน แต่สายตาของเขาไม่สั่นไหว เขายังคงกอดเธอแน่นที่สุด เจ้าหน้าที่เข้ามาใกล้ แต่เขายืนขวางเสาไม้ ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความรัก ทุกคนรู้ทันทีว่าพระองค์นี้จะไม่ยอมปล่อยมือภรรยา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด มือของเขาเหยียดไปจับมือเธออีกครั้ง ร่างของเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลรินเป็นสาย เสียงฝนกระหน่ำหลังคาไม้ดังสนั่น ฟ้าร้องเหมือนประกาศความจริงที่ซ่อนมานาน เจ้าหน้าที่หยุดชะงัก ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ ผู้คนที่ยืนรอบลานวัดเงียบสงัด สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขาและเธอ เขากระซิบเบาๆให้เธอฟัง เราจะไม่ยอมให้ใครแยกเราอีก น้ำตาไหลเต็มหน้าเธอ แต่ในสายตาของเธอมีเพียงความเชื่อใจ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์สัญญาณฉุกเฉินดังขึ้น เจ้าหน้าที่บางคนถอยไปเพื่อรับคำสั่ง เขาเห็นโอกาส พาเธอหลบไปที่มุมมืดของศาลา ร่างของเธอสั่นสะท้านแต่ไม่ต่อต้าน ฝนสาดเข้าร่างเปียกปอน แต่ในอ้อมแขนของเขาเธอไม่กลัวอีกแล้ว เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นพร้อมกัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบพวกเขา เขาก้มลงมองหน้าเธอ น้ำตาของเธอเปียกเสื้อเขา แต่เธอยังคงมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก เขากระซิบด้วยเสียงสั่น ฉันจะปกป้องเธอ ไม่มีใครพรากเธอไปจากฉันได้ เสียงฝีเท้าเจ้าหน้าที่ดังใกล้เข้ามา ทุกคนรอบวัดเริ่มตื่นตระหนก แต่เขายังคงมั่นคง ดวงตาเหมือนประกายไฟ ไม่มีใครสามารถหยุดความรักและความจริงนี้ได้ ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่น สัญญาณฟ้าแลบทำให้เงาของเจ้าหน้าที่พร่ามัว เขาดึงมือเธอแน่น และวิ่งออกจากศาลาอย่างรวดเร็ว ฝนกระหน่ำและพื้นลื่น แต่เขาไม่สนใจความเหนื่อยหรือความเจ็บ เจ้าหน้าที่พยายามวิ่งตาม แต่ทุกฝีเท้าของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาพาเธอผ่านลานวัด ผ่านประตูเล็กด้านข้าง และในที่สุดมาถึงทางออกที่มืดและเปลี่ยว ทั้งคู่หยุดหอบหายใจ สายฝนยังคงตก แต่ร่างของเธอแนบชิดกับเขา น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความสบายใจและปลอดภัย เขาก้มลงกระซิบอีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ถูกแยกจากกัน สายตาของเธอเบิกกว้าง น้ำตาไหลเป็นสาย แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เงาของเจ้าหน้าที่ยังคงปรากฏอยู่ไกลๆ แต่เขารู้ว่าตอนนี้เขาและเธอปลอดภัย ในช่วงเวลาสั้นๆ โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน มีเพียงสองคนนี้เท่านั้นที่สำคัญ และในที่สุด ฝนที่ตกหนักเหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ หัวใจของเขาและเธอเต้นพร้อมกัน ความรักความเสียใจและความหวาดกลัว รวมกันจนกลายเป็นพลังที่ไม่มีใครทำลายได้ ทั้งคู่หลบอยู่ในเงามืดของป่ารอบวัด ฝนหยุดตกเพียงเล็กน้อย แต่ความชื้นยังเกาะตัวทุกฝ่ามือและเสื้อผ้า หัวใจของเขายังคงเต้นแรง ทั้งความกลัวและความโล่งใจผสมกันอย่างชัดเจน เธอนั่งลงบนก้อนหิน มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสงสัย เราจะปลอดภัยจริงหรือ เธอกระซิบเสียงสั่น เขามองเธออย่างหนักแน่น ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธออีก ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์รถใกล้เข้ามา แสงไฟส่องลอดผ่านต้นไม้ ทำให้เงาทั้งคู่สั่นพร่า หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที เขาดึงเธอซ่อนหลังต้นไม้ใหญ่ ฝีเท้าของเจ้าหน้าที่เดินเข้าใกล้ ทุกเสียงก้องอยู่ในหู เขารู้ว่าถ้าพวกเขาพบเขาอาจต้องเผชิญความจริงอีกครั้ง แต่เขาไม่ลังเล ทุกสายตาของเธอมองมาที่เขา เขารู้ว่าต้องปกป้องเธอ เสียงโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ดังขึ้น เขาได้ยินคำสั่งฉุกเฉินบางอย่าง เหมือนทุกอย่างรอบตัวจะตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม เขาจ้องมองเธออีกครั้ง น้ำตาของเธอยังคงไหล แต่ในสายตานั้นเต็มไปด้วยความเชื่อใจ เราไม่มีทางเลือกอื่นเขาพูดเบาๆต้องหนีไปจากที่นี่ก่อน เธอพยักหน้า ทั้งคู่เริ่มเคลื่อนตัวช้าๆผ่านต้นไม้และเงามืด ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่เขายังมั่นคง ทันใดนั้นเสียงล้อรถหยุดกระแทกพื้น เจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายเข้ามาใกล้ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขารีบกดเธอแน่กับพื้น ฝ่ามือของเขาสัมผัสถึงความเย็นของร่างเธอ แต่เธอยังคงอยู่ในอ้อมแขนเขา เจ้าหน้าที่หยุดสักพัก แสงไฟส่องไปรอบๆแต่ไม่พบร่องรอยของพวกเขา เขารู้ว่าพวกเขารอดชั่วคราว แต่ความตึงเครียดยังไม่จบ ทุกฝีเท้าและเสียงลมหายใจยังคงเป็นภัย เขากระซิบให้เธอฟัง เราต้องไปต่อ ไม่มีใครหยุดเราได้อีก เธอพยักหน้าและลุกขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุดแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นแม้โลกภายนอกโหดร้าย พวกเขาเคลื่อนตัวไปจนถึงทางออกของป่า ฝนหยุดตกสนิท แต่ความชื้นยังเกาะร่างกาย แสงจันทร์ลอดผ่านเมฆสลัว ทำให้ใบหน้าและร่างของทั้งคู่ชัดเจนในความมืด ทันใดนั้นเสียงรถอีกคันดังขึ้น เจ้าหน้าที่เสริมเข้ามาใกล้ หัวใจของเขาแทบหลุดจากอก แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อใจ เขารู้ว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพาเธอออกไป เขาจับมือเธอแน่น ดึงเธอวิ่งออกจากทางป่า พื้นเปียกลื่นแต่ไม่สนใจ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความหวัง ฝีเท้าเจ้าหน้าที่ตามมาไม่ไกล แต่เขายังคงมั่นคง ในที่สุดทั้งคู่มาถึงลานว่าง แสงไฟจากบ้านใกล้ๆส่องลงมา ทำให้เขาเห็นหนทางที่ปลอดภัย หัวใจของเขาและเธอเต้นพร้อมกัน น้ำตายังคงไหล แต่ความหวังเริ่มส่องแสงในความมืด เขากระซิบเบาๆเรารอดแล้ว แต่เราต้องระวังต่อไป เธอพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเชื่อใจ โลกภายนอกยังโหดร้าย แต่ในตอนนี้ มีเพียงสองคนนี้ที่สำคัญที่สุด เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ค่อยๆห่างออกไป แต่หัวใจเขายังคงเต้นแรง ความรักความกลัวและความหวาดระแวงรวมกัน เขารู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้น และเรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ ทั้งคู่ยืนอยู่บนเนินเล็กใกล้แม่น้ำ สายลมพัดเบาๆ ฝนหยุดตกแล้ว หมอกบางลอยเหนือผืนน้ำ โลกเงียบสงบราวกับรอให้หัวใจของพวกเขาฟื้นคืน เขายังคงกุมมือเธอแน่น ร่างของเธอเอนเข้ามาใกล้ น้ำตาไหลช้าๆแต่รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า เรารอดแล้วจริงๆใช่ไหมเธอถามเสียงสั่น เขาพยักหน้า ใช่ไม่มีใครพรากเราไปจากกันอีก แสงจันทร์ส่องลงมาผ่านเมฆสลัว เงาของพวกเขาสองคนสะท้อนบนผืนน้ำ ความเหนื่อยล้าความกลัวและความเสียใจละลายหายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความรักที่แน่นแฟ้น เขาโอบเธอเข้ามาในอ้อมแขน หัวใจของเขาและเธอเต้นพร้อมกัน เหมือนสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยคำก็เข้าใจ โลกภายนอกอาจยังโหดร้าย แต่ตอนนี้พวกเขามีเพียงกันและกัน ทั้งคู่เริ่มเดินไปตามทางเล็กริมแม่น้ำ ฝีเท้าช้าแต่มั่นคง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวัง ความสงบเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด สายลมและแสงจันทร์เป็นพยานถึงความรักที่ไม่เคยสั่นคลอน เขาพูดเบาๆ เราจะเริ่มใหม่ได้ทุกวัน ไม่ว่าโลกจะพยายามพรากเราไปแค่ไหน เราก็ยังมีกัน เธอยิ้มอ่อนๆ น้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความสุข และทั้งสองคนเดินเคียงข้างกัน ท่ามกลางความมืดที่ไม่กลัวอีกต่อไป ฝนฟ้าและลม กลายเป็นเพียงเสียงเบาๆประกอบเรื่องราวของพวกเขา ความรักและความจริงชนะทุกสิ่ง และในที่สุด พวกเขาได้พบความสงบ ทั้งหัวใจและชีวิตของพวกเขา โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แต่สองหัวใจนี้หยุดอยู่ที่ความรัก ความอดทนความเสียสละและความเชื่อใจ เรื่องราวจบลงอย่างสง่างาม และความรักของเขาและเธอ ยังคงอยู่ตลอดไป